ทุกๆคนต้องการกำลังใจนะครับแต่บางครั้งที่เราจะให้กำลังใจกับคนอื่นเราก็จะได้กำลังใจที่ยิ่งใหญ่กลับมาสู่ตัวเราด้วยเหมือนกันผมก็คิดเสมอว่าผมเนี่ย เหมือนเหมือนนาฬิกาลานนาฬิกาตัวหนึ่งเล็กๆซึ่งมาช่วยเหลือผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยที่มานั่งรอแพทย์นะฮะได้มีจิตใจอันแจ่มใสแล้วก็ไม่เกิดอาการเครียดก็เลยเกิดจิตอาสาดนตรีบำบัดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีเคราะห์ไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะหรือแพ้หรือเจ็บช้ำจงทำด้วยตัว
ตอนนี้เราก็อายุก็มากขึ้นมาแล้วเหลืออีกไม่กี่ปีเนี่ย เราเวลาส่วนนี้ early จากงานซึ่งไม่คิดถึงตัวเองเอาอย่างนั้นเราก็เอาดนตรีที่เรามีความสามารถเฉพาะตัวเองเนี่ยมาทำคุณประโยชน์กับสังคมพอเราไปเล่นให้ผู้ป่วยฟังนะฮะโดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่กับเตียงนะครับเราเอาดนตรีเอากีตาร์ไปดีดอยู่ข้างๆเขาหรือเอาไวโอลินไปสีอยู่ข้างๆเขาเนี่ยนะครับแววตาในช่วงนั้นน่ะเป็นแววตาที่ปิติยินดีมากเลยพร้อมที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างนั้นเลยฮะ
คนหัวใจสิ ต้องกล้าหน่อย ต้องกล้าทำ ต้องก้าวไป คนหัวใจสิ คนหัวใจสิ